วัดดังเชียงใหม่นำไอ้ไข่กลับมาให้บูชาอีกครั้งตั้งชื่อใหม่ไอ้ไข่ลูกแม่อิด้านคอหวยไม่พลาดส่องเลขเด็ด สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเราจะมีข่าวสารของไอ้ไข่มานำเสนอท่านทุกวันนะคะ ถ้าท่านไหนกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่ จังหวัดเชียงใหม่นะคะเราไปขึ้นเหนือไปขอโชคไอ้ไข่นะคะที่เชียงใหม่ทางเหนือก็มีไอ้ไข่กันนะคะ ไปเลยค่ะไปที่วัดท่าใหม่อิตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่นี่นะคะ มีลูกศิษย์นำรูปปั้นไอ้ไข่มาถวายให้กับทางวัดนะคะจนเป็นที่โด่งดังนะคะ แต่ต่อมานะคะทางคณะกรรมการวัดกลัวจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะคะจึงได้นำรูปปั้นไอ้ไข่ไปเก็บไว้ก่อน แต่ก็ยังมีประชาชนนะคะ จากจังหวัดอื่นๆหรือชาวจังหวัดเชียงใหม่เองนะคะต่างพากันมาถามหารูปปั้นไอ้ไข่นะคะ จนทางคณะกรรมการวัดได้หารือกันว่าจะนำรูปปั้นไอ้ไข่ออกมาตั้งให้ประชาชน ได้เดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภ ไอ้ไข่อีกครั้งนะคะโดยตั้งชื่อใหม่ว่าไอ้ไข่ลูกแม่อินะคะเพื่อไม่ให้ไปซ้ำ กับไอ้ไข่ของวัดอื่นนะคะ หลังจากที่ทางคณะกรรมการวัดได้นำรูปปั้นไอ้ไข่กลับมาตั้งอีกครั้งข่าวได้แพร่สะพัดออกไปนะคะถึงบรรดาคอหวย ก็ไม่พลาดที่จะเดินทางมาขอโชคจากไอ้ไข่ลูกแม่อินะคะ ประชาชนเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะคะในหลายๆพื้นที่นะคะ คนเดินทางมาอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะทำให้วัดท่าใหม่อินะคะกลับมาคึกคักอีกครั้งนะคะ ก่อนถึงวันหวยออกนะคะ โดยบรรยากาศที่วัดนะคะเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะบางคนมาขอโชคขอลาภจุดประทัดบ้างจุดธูปบ้างนะคะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็ นำสลากกินแบ่งรัฐบาลมาลูบ ทั่วตัวของไอ้ไข่เลยนะคะเพื่อขอให้ถูกรางวัลใหญ่ว่าอย่างนั้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะชาวบ้านบางคนยังพากันส่องเลขบนรูปปั้นหุ่นไอ้ไข่นะคะตั้งแต่เท้ายันถึงหัวเลยนะคะแล้วก็ตีเลขต่างๆนานานะคะ นี่เลยนะคะเขาว่าเขาเห็นเลขนี้นะคะเลขศูนย์สองสองศูนย์นะคะแล้วก็เลขห้าสี่สี่นะคะแล้วก็เลขหนึ่งสามสามนะคะ ตามความเชื่อของชาวบ้านนะคะเขาก็นำเลขพวกนี้ไปลุ้นโชคลุ้นเบอร์กันนะคะนี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ขอให้ทุกท่านได้ขอให้ทุกท่านโดนนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภไอ้ไข่ก็ไปได้นะคะที่วัดท่าใหม่อินะคะ อยู่ที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะสวัสดีค่ะ